สูตรคูณสุขทำในส่วนของเรื่องการอบรมนะคะที่เรียกว่าการ outing training อันนี้จะเป็นรูปแบบใหม่ที่เราจะทำให้กับบริษัทนะคะซึ่งในส่วนตัวของสูตรคูณสุขเองเนี่ยชื่อก็ตรงเลยค่ะในส่วนของเรื่องการ training ทำยังไงให้องค์กรเนี่ยสามารถมีความสุขได้แล้วก็พัฒนาองค์กรได้ยั่งยืน เริ่มแรกเลยเนี่ยสูตรคูณสุขจะพาให้พนักงานทั้งบริษัทนะคะ ไปสู่ในพื้นที่ของการวางใจ ทำยังไงให้คนรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เปิดใจที่จะคุยกันที่จะเห็นกันจริงๆเปิดการรับรู้อันแรกเลยเนี่ยเราก็จะเปิดการรับรู้ว่าเข้าไปสืบค้นในการรู้จักตัวเอง ว่าเขาเป็นคนแบบไหนเขาติดขัดอะไรเขามีความรู้สึกกับตัวเองกับคนรอบข้างยังไง ซึ่งบรรยากาศของการผ่อนคลายและการวางใจเนี่ยมันจะทำให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะดึงสิ่งดีๆที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเอามาพูดกันได้หลังจากนั้นเนี่ยการรู้จักตัวเองเราก็จะเข้ากิจกรรมวัยเด็กกิจกรรมวัยเด็กนี่มันจะดึงศักยภาพของเด็กที่มีความกล้ายังไงบริษัททำยังไงบริษัทถึงจะดึงความกล้าของพนักงานออกมาให้ได้ความกล้าของเขาคือศักยภาพการทำงานของเขาความสามารถของเขาหลังจากนั้นเนี่ย เราอาจจะกล่าวเหมือนก็ให้เขาระบายสิ่งที่เขาอึดอัดใจคับข้องใจแต่ตรงนี้เนี่ยเราไม่ใช่ว่าจะเอามาเป็นการตำหนินะคะเราจะใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะมองในด้านบวกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในที่อดีตในผ่านมาขององค์กร แล้วเอามาแก้ไขปรับปรุงในมิติใหม่ๆที่เขาเห็นตัวเองแล้วแล้วเห็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการลักษณะคล้ายๆทำสุขภาพ ใจของพนักงานความสัมพันธ์ดีแล้วเนี่ยสุขภาพกายเนี่ยไม่ดีไม่ได้เราก็จะมีหลักสูตรของการดูแลร่างกายตัวเองให้กับพนักงานด้วยซึ่งอันนี้จะเป็นโบนัสสำหรับสูตรคูณสุขให้เพราะว่าเราเห็นจริงๆว่าจริงๆไม่ว่าจะสุขภาพจิตดีความสัมพันธ์ดียังไงคุณมีความรักมากเท่าไหนเนี่ยถ้าคุณยังป่วยอยู่เนี่ยคุณไม่สามารถดึงเอาตรงนั้นเนี่ยออกมาได้แน่นอนแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะจบด้วยการที่ว่าเราอาจจะไปพักผ่อนร่วมกันหัวเราะด้วยกันยิ้มด้วยกันหรือว่าไปเห็นมีความเห็นในส่วนของเรื่องต่างๆเนี่ยตรงกัน หรือว่าแตกต่างกันยังไงอันนี้ก็มาแชร์กันได้ด้วยการเปิดใจนะคะโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมาสรุปที่ การทำงานว่าความสัมพันธ์ต่อไปที่เราจะเดินไปหรือว่านโยบายเป้าหมายต่อไปที่บริษัทจะเดินเนี่ยเราทางเขาเนี่ยโดยศักยภาพของเขาที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราจะมาปรับให้องค์กรเนี่ยก้าวหน้าไปยังไง
ก่อนที่จะมาเข้าสภาอารมณ์เนี่ยต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยเรามองเห็นปัญหา ในด้านของบุคลากรของเรา บุคลากรของเราตอนนั้นเนี่ย เริ่มจะสร้าง barrier เพื่อป้องกันคนแต่ละคน แล้วก็ เนื่องจากว่า มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแนะนำให้ทราบถึง สูตรคุณสุข ก็เลยลองติดต่อสูตรคุณสุข แล้วก็ เข้ามา ลองเข้ามาสอบให้เข้ามาสอบถามอะไรอย่างเงี้ยครับว่า จะมี โปรแกรมอะไรไหมที่สามารถจะช่วยพัฒนา พวกศักยภาพของ องค์กรเราได้ แล้วก็โดยส่วนตัวของตัวผมเองเนี่ย ต้องบอกว่าตอนเริ่มเข้ามาเนี่ยก็ เข้ามาด้วยความรู้สึกว่าโอเค เมื่อเราใช้สูตรคุณสุขแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องเปิดรับ นะครับ แล้วก็เข้ามา แต่ว่าในลึกๆก็ยังเชื่ออยู่ว่า อาจจะ ไม่ได้สัมฤทธิ์ผลอะไรในครั้งเดียวอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ ในวันนี้เนี่ย เราทำเทรนนิ่งผ่านมาเป็นวันที่2ก็ผลปรากฏว่าสุดท้ายที่ออกมาเนี่ยก็ทุกคนเปิดรับมาก แล้วก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วมีแค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ที่มันเกิดขึ้นในองค์กรมันน้อยกว่าที่เห็นเยอะมาก
อยากจะเชิญชวนจริงๆ เพราะว่าสำหรับตัวตุ๊กเองนะคะ ถ้าเอาประสบการณ์จริงๆเลยอะตัวตุ๊ก สามารถผ่านเรื่องยากๆในชีวิตมาด้วยเขาเรียกว่าอะไรมาด้วยสูตรคุณสุข แล้วตุ๊กก็มั่นใจว่าพอเราพอจะได้วิชานี้บ้างอะค่ะ มันก็จะสามารถดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกก็คือมันอธิบายยากขอให้แค่เข้ามาลอง แล้วก็มั่นใจว่าทุกคนต้องมีความสุขอะ
พอหลังจากที่ผ่านโปรแกรมนี้ครับก็ทำให้ได้รับรู้ถึงความลับบางอย่างที่แต่ละคนในองค์กรเนี่ยเขา เก็บอยู่ข้างในแล้วก็ไม่พูดแต่วันนี้พอได้รู้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าการไปดีลกับคนหลังจากนี้เนี่ยก็คงต้องให้ลงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ย เชื่อว่าการเข้าไปพูดคุยการพบปะ มากขึ้นเนี่ยการ ทำให้เรากับเขาเปิดใจแล้วก็มีการเหมือนสนทนากันสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเชิงต่างๆ ไม่ว่าจากทางเราที่เราต้องการหรือทางเขาที่ต้องการเนี่ยมันก็คงจะทำให้ งานในองค์กรเนี่ยสามารถเดินหน้าแล้วก็เติบโต ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแน่ๆครับ
ถ้าทุกคนในองค์กร มีความสุขนะครับมีความสุข ผลที่จะตามมาก็คือในแง่ของการทำงาน นะฮะ งานที่พนักงานของเราเนี่ยจะทำแล้วก็ deliver ให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นผมเชื่อมั่นว่าก็จะเป็นงานที่มีคุณภาพ
ลองให้พนักงานเนี่ยเข้ามาสัมผัส เข้ามารู้สึกกับสิ่งที่เป็นเขาจริงๆแล้วเปลี่ยนเขาได้จริงๆอันนี้ สูตรคุณสุขเองเนี่ยอยากขอเป็นทางเลือกนะคะว่าถ้าเกิดใช้เครื่องมือไหนแล้วไม่ work หรือว่าไม่สามารถที่จะใช้กับองค์กรได้ผลเนี่ยอยากจะให้ลองกับ อันใหม่ๆเป็นทางเลือกใหม่ๆซึ่งเป็นทางเลือกที่คุณสามารถที่จะเป็นของขวัญให้กับพนักงานให้ได้แบบยั่งยืนเลยทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ